วันนี้พามาดูคุณยายนะครับ เก็บกระบกกันนะครับ นี่นะครับต้นกระบกโอ้ นี่ครับมันจะ ร่วงจนแห้งหมดแล้วนะครับนี่ อัลมอนด์อีสานนะครับนี่ โอ้บรรยากาศนะครับ นึกถึงตอนเป็นเด็กอีกแล้วนะครับนี่ต้นกระบก ต้นใหญ่นะครับนี่ โอ้ นี่นี่นี่ครับ บักบกบักบกบ้านเฮาครับอีสานเอิ้นบักบก โอ้เยอะอยู่นะครับนี่คุณยายบอกว่า เยอะนะมันเน่าหรือมันดีนั่นเพิ่นเก็บกันครับนี่ครับ โอ้ นี่สมัยตะกี้เพิ่นเพิ่นเก็บหน่วยดิบมันบ่ยายไปเอาไว้ในของงัว
เก็บไปกองไว้ ของงัวของ
โอ
สมัยแต่กี้มันมีงานหน้าเก็บเงินยึดกองไว้
้ ครับ ให้งัวมันมันกินพูดออกเนาะ
เออ
แล้วก็ให้มันยำเฮาก็ไปกินถ้ามันก็ไปเก็บมาพายามนี่เนาะยามแห้งๆสิเนาะยามฝุ่นมันแห้งไอ้ยาม
เอามากองไว้สมัยแต่กี้ตาเพิ่น
เอ่อ
เก็บกองเพิ่นแค่ไว้
ครับ เก็บไว้แต่พากินยามมันแห้งเนาะยามของงัวแห้งก็เอามาพากินแบบนี้
แม่น
โอ้บรรยากาศนะครับฝุ่นสามใหญ่ๆเพิ่น
บ่ยังดอกอยู่ข้างหันมาอันนี้บ่ยังดอก
อืม
งานเขาเก็บไป
เขาเดี๋ยวนี้มีตลาดนัดคุณยายบอกเก็บไปขายเก็บไปพาขายเนาะ
ขายก็ซื้อ
ขาย
มันมีหอดขายออนไลน์เหมือนได้ครับยายเอ็นี่
แม่น
ในลาซาด้าก็มีผมบอกโอ้ยังมีเสยเลย
อืมหมดนี่ละเดี๋ยวนี้
ครับ นี่นะครับนี่มันเน่าครับนี่ถ้าแม่นได้ดิบๆคือยายว่าน่ะก้องไว้ในของงัวน่ะดีแห้ง
เงา แม่น
อันนี้มันก็ถึงฤดูมันแห้งแล้วนะครับ
นี่แหละอันนี้กินหมด
บ่มีใครเห็นว่าคือแต่กี่แม่
เห็น
บ่
เพราะมันบ่มาคือปีนี้
โอ้มันบ่มา
หมากดก
ครับ นู่นนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
ทุกงวดจะแค่ที่มันก็มี
อืม เบิ่งที่อันนี้
โอ้แต่แต่สมัยตะกี้มันสมัยนี้มีของกินหลายสมัยตะกี้ก็ได้บกบกซ้ำนี่กับแซ่บ
โอ้เด็กน้อยเขาบ่กินดอก
ครับ
สมัยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเขาบ่กินหรอกบก
เขาบอกให้กินมันมันมีแนวกินหลายเนาะยายเนาะ
โอ้ยแต่กระต้มโบราณก็ยังไม่มาขึ้นทำไม่ตั้ง
ครับ มีมีแนวกินหลายมีรถปุ่มพ่วง สมัยผมเป็นเด็กหน่อยมันมียังกินหลายได้กินข้าวก็ต้องกินพร้อมกัน
หมากยังก็กินหมด
ครับของกินมันหน่อยบักเล็บแมวบักหมวดขาดบักวาบักย่างแซ่บเบิด มันมีน้องกินโอ้มันต้องคัดนะครับนี่มันมันมันเน่ามันเน่าครับมันต้องคัด
เบิ่งอันนี้ เบิ่งกระแตกินนั่น
โอ้กระแตมันเจาะ
อืม
ครับ
มักย่าง
อืม
อืม
ถ้ามาตาไก่ก็ยังขึ้นเนาะ
บักตะไก่ก็กิน บักสมพ่อกันยังกินนะยาย ครับ นี่ครับเห็นยาย มีความสุขกับการเก็บกระบอกนะครับ อารมณ์เก่าๆของผมก็ขึ้นมาทันทีเลย นะครับสมัยวิถีชีวิต เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรกินเยอะนี่แหละ กระบอก เพิ่นเอากระสอบมาใส่เอาเลย โอ้เด็กเก็บกำมือเลย
เงามา
โอ้ตรงดีได้บัดนี้
อืม
ยื่นเรือกันใจ
ต้องยืดอยู่
อืม
ไปอยู่บ้านอยู่โอ้
ในหน้าเฮาก็บ่ค่อยดกบ่ค่อยมีได้อันนี้ในไหหน้านะ
อืม อืมอืม
บ่หลายคือเก่า อืมนี่ครับ หน่วยได้แน่เสียแน่ก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ มันหลายอยู่ ผลไม้ เรียกว่าเป็นธรรมชาตินะครับในป่าออกมันจะชอบออกในทุ่งนาแล้วก็ในป่าแบบนี้แหละครับนี่ ทุ่งนาโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ นี่
ที่มันยังยังน้ำหน้ามันก็ต้นบ่ใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ใหญ่เลย
กะสิบ่เมื่อยคือเก็บเห็ดปานใดดอกมันค่อยๆเก็บ <laughs> เก็บเห็ดมันเปล่าโพด <laughs>
เขา
ครับนางอยู่กับหม่องบ่เป็นหยังมันคือเก็บเห็ดเก็บเห็ดนี่ต้องหา
เรื่องเรื่องยางก็ว่า
อืมยาย
สมพรเธอ
ของยาย
รักเก็บก็เหมือน
เอ้ยยายสุพรมาก่อนหมู่บ่
มาเมื่อวาน
โยมคุณมาก็
เออ
จะมือมาเขาไว้ถึงก็ถึง
อืม
อยู่แบบ
นี่คุณยาย เดี๋ยวดูใคร ใครสิไอ้คัดดีกว่ากันโอ้ตัวนี้มีน้ำหนักดีแท้เฮ้ย บ่เห็นว่าบ่ปากบ่ติ้งนี่สิได้ดีกว่าหมู่แล้วนี่หนักๆจังซี่
คนเป็นร้ายแล้วนะ
ได้ได้อยู่เพิ่นหนักแต่มันก็มีตัวกระแตจออยู่ อืม
โอ้ยยายแทนให้ก็
ยายแพมว่าแลนเลยว่าซั่นเห็นบักบกอืม
ปวด
โอ้สังเกตถุงคุณยายไม่ธรรมดานะเอากระสอบมาใส่เลยโอ้แน่นอนแท้ง นะครับนี่ความสุขของคนแก่นะครับนี่ มันนี่ก็พาสู่ลูกสู่หลาน กินนะครับ
ตาบอกว่าหายก็ขวบมาไว้
อืม ได้อยู่ได้กินนะครับตามภาษา อาหารป่าๆอย่างนี้นะครับนี่อร่อยสุดแล้วนะครับแล้วก็มีความสุขกับการ กินผลไม้แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับนี่อาหารบ้านๆนะครับ ผลไม้บ้านๆนะครับอย่าเรียกว่าเป็นอาหารดีกว่าเรียกว่าเป็นผลไม้บ้านๆนะครับอัลมอนด์อีสานบ้านเฮานะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ